สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่สวนโมกข์อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือวัดธารน้ำไหล วันนี้จะพาทุกท่านไปชมโบสถ์ของสวนโมกข์กันนะคะ ซึ่งน้อยคนที่จะเคยเห็นและทราบเรื่องราว
พ่อเนี่ยทางเข้าตรงเนี้ยพ่อเห็นไหมทางเข้าตรงนั้นอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่กำชัย
หนูจำได้
ซึ่งเป็นจิตอาสาของวัด จะเป็นผู้นำทางพาเราขึ้นไปที่โบสถ์ค่ะ
ชื่อกำชัยเหล่าบน เป็นจิตอาสา พาคนชมสวนโมกข์ คือ มาขอทำหน้าที่เห็นว่ามันไม่มีคนที่จะช่วย มีแต่พระก็ทำไม่ได้ เพราะพระก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป พาโยมเที่ยวเดินใช่ไหมมันก็ผิดศีล ทีนี้ผมก็เห็นว่ามันผมเคยเป็นพระที่นี่ เคยบวชที่นี่16 เดือนอยู่กับพระสุเทพเทือกสุบรรณ พระชินวรบุญเกียรติ ทีนี้ก็อยู่ที่บ้าน กลางวันก็ ว่างๆ ก็มาทำงานในวัดมากวาดใบไม้มั่งพาคนชมเที่ยวมั่ง ก็ได้บุญได้กุศล ใครมาก็เจอผมแหละถ้าฝนไม่ตกผมก็จะอยู่ทุกวัน กับ กำชัยเล่าบุญครับ ก็มา ช่วยเหลืออยู่ในวัด จิตอาสาพาคนเที่ยวชม บางคนก็มาไกลๆมาถึงก็ ไปไม่ถูก ไม่รู้ตรงไหนมีอะไรบางทีก็ไม่อ่านขึ้นไม่อ่านเดินก็ไปที่รกๆก็มาก็ไม่รู้ไม่เห็นเลยกลับบ้านไปก็เด็กถามว่าสวนโมมีไรก็บอกไม่ถูก บอกได้อย่างเดียวว่าไปสวนโมมาแล้ว เป็นจิตอาสา พาคนชมสวนโมกข์ คือ มาขอทำหน้าที่เห็นว่ามัน ไม่มีคนที่จะช่วย มีแต่พระก็ทำไม่ได้ เพราะพระก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไป พาโยมเที่ยวเดินใช่ไหมมันก็ผิดศีล ทีนี้ผมก็เห็นว่ามันผมเคยเป็นพระที่นี่ เคยบวชที่นี่16 เดือน ทีนี้ก็อยู่ที่บ้าน กลางวันก็ ว่างๆ ก็มาทำงานในวัดมากวาดใบไม้มั่งพาคนชมเที่ยวมั่ง ก็ได้บุญได้กุศล ใครมาก็เจอผมแหละถ้าฝนไม่ตกผมก็จะอยู่ทุกวัน
เส้นทางขึ้นโบสถ์มีลักษณะเป็นชั้นหินวางซ้อนๆกันเหมือนขั้นบันได เป็นทางเล็กๆมีต้นไม้เหมือนเดินในป่า ยังคงความเป็นธรรมชาติมาก โบสถ์จะอยู่บนภูเขาข้างบน เดี๋ยวเราเดินตามพี่กำชัยไปดูกันเลยค่ะ
ถึงแม้ทางจะดูชัน ก็เดินสบายนะคะ ไม่ได้ชันเหมือนที่ท่านผู้ชมคิดหรอกนะคะ รอบๆทางมีแต่ต้นไม้เหมือนที่ได้พูดไปเมื่อกี้ ลมเย็นสดชื่น สบายมากเลยค่ะ ถึงแม้ระยะทางจะดูไกลไปนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมอดทนรอนิดเดียว ใกล้ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้พี่กำชัยกำลังนำทางเราไป ที่โบสถ์
สูงขาขึ้นอย่างเดียวนะขาลงไม่สูงนะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางลัดเลาะไปตามป่า โอ้ นั่นอะไรน่ะ กุฏิเหรอ ทำไมถึงต้องมาอยู่กลางป่าแบบนี้นะ ไหนไปดูสิ อย่าบอกนะว่าร้างน่ะ เอ๊ะ ไม่ได้ร้างนี่นา ก็ยังมี ผ้าจีวรตากอยู่ แล้วพระอยู่ได้ไหมนะ ถ้าเกิดพระป่วยหรือเป็นอะไรขึ้นมา คนจะรู้ไหมนะ
นี่500 เมตรนะพ่อ
อยู่กลางป่ากลางเขาแบบนี้
นี่ถึงยอดเขาแล้ว ยอดเขาพุทธทอง เขาพุทธทองวัดธารน้ำไหลสวนโมกขพนาราม เนื้อที่300 ไร่ แม่อาจารย์พุทธทาสเพื่อท่านเป็นที่ปฏิบัติธรรม300 ไร่400 บาท นี่เป็นที่เผาร่างอาจารย์พุทธทาส
ตรงนี้คือที่ที่ใช
เป็นพระราทำเหมือนกัน
้เผาศพท่านพระพุทธทาสนะคะ ตรงแท่นตรงนั้นมีไว้เขียนวันที่ท่านพระพุทธทาสได้
มาเลยมาถ่ายรูปได้ตรงนี้
ละสังขาร และ
นี่มาถ่ายรูป
ยังมีพ.ศ.เดือนเวลาเท่าไหร่ด้วยนะคะ ตอนนี้พี่กำชัยกำลังอธิบายให้เราฟังอยู่นะคะ
ขอเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2536 วันอังคาร ขึ้น 13 ค่ำเดือน 10 ที่นี่ไม่ใช่วัดสวนโมกนะสวนโมกเฉยๆวัดสวนโมกไม่มีในประเทศไทยมีแต่สวนโมกเฉยๆสวนโมกพรมเรียงสวนโมก ละเม็ดชยาแล้วก็สวนโมกกรุงเทพ ที่นี่คือวัดธารน้ำไหล สวนโมกเป็นคำหลัง วัดธารน้ำไหลสวนโมกขพระราราม ถ้าเรียกว่าวัดต้องวัดธารน้ำไหล ถ้าวัดสวนโมกติดต้องเรียกสวนโมกเฉยๆ
สวนโมก เราเรียกอะไรนะ วัดสวนโมก
วัดสวนโมกไม่มี ในโลกเลย มีแต่สวนโมก นี่ด้านนี้ภาษาจีนด้านนี้อังกฤษด้านนี้ภาษาไทย นี่
ก่อนถึงโบสถ์
เลข 3 คือวันอังคาร
จะเห็นสถานที่เผาร่างอาจารย์พุทธทาส
13 ต้องขึ้น 13ค่ำ
หากย้อนเวลาไปเมื่อวันที่
เดือน 10
28 กันยายน 2536 หรือประมาณกว่า 30 ปีที่แล้ว
คนไม่รู้ภาษาบาลีก็จะไม่เข้าใจว่าเลข 3และเลข 13 ใต้ขีดนี้
ร่างของท่านถูกจุดไฟเผา
เลขอยู่ใต้ขีด
บนเชิงตะกอนกลางแจ้งในยอดเขาพุทธทองแห่งนี้
ก็ข้างเรม เลขอยู่บนก็ข้างขึ้น
ต่อหน้าสาธารณชนจำนวนมาก แม้ในวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านก็ยังได้สั่งสอนให้เราดูท่านเป็นตัวอย่าง ก่อนที่จะกลับคืนสู่ธรรมชาติณสถานที่แห่งนี้
อยู่บนข้ามขึ้น
วันอังคาร1อาทิตย์2จันทร์3คาร กันยาเดือน10
ข้างบนมันเป็นอะไรอ่ะ
นี่โบสถ์ครับ
เอาล่ะ
มันเป็นอาคาร
พวกเราใกล้ถึงกันแล้ว
โบสถ์เขาไม่ทำเป็นอาคาร
นี่แหละค่ะโบสถ์ของ
แต่เป็น
นี่พระสุเทพเทือกสุบรรณก็บวชที่บนนี้
สวนโม กข์
ผมก็บวชข้างบนนี้ผมบวชได้16 เดือน แล้วทีนี้ ที่บ้าน น้องๆก็มี
ขึ้นมาข้างบนลูกมานี่มานี่มานี่
ครอบครัวหมด เหลือแม่แก่ผมก็ต้องสึกไปดูแลแม่ แล้วก็กลางวันก็มาช่วยอยู่ในวัดแบบนี้แหละพาคนเที่ยวมั่งกวาดใบไม้ไปมั่ง
เรามาดูโบสถ์ที่ท่านพุทธทาสได้สร้างบูชาพระพุทธเจ้ากันค่ะ
ที่มันไม่ใช่วัดที่นี่ป่าช้า นี่คือยอดเขาพุทธทอง300 ไร่ ด้านหลังคือภูเขานางเอ ขึ้นไปแล้วจะเห็นเกาะสมุยเกาะพะงัน นี่มันยอดเขา
เรามาถึงแล้วค่ะ อย่าแปลกใจกันนะทุกคน นี่แหละคือโบสถ์สวนโมกข์ หรือวัดธารน้ำไหล เป็นสถานที่ที่ใช้ในการทำพิธีกรรมต่างๆของวัดในปัจจุบัน เช่นการบวชการเวียนเทียน เหมือนเช่นโบสถ์ของวัดที่เราพบเห็นโดยทั่วไป
หน้าตาของโบสถ์จะมีพระพุทธรูปสีขาว ดังที่ได้บอกไว้ว่าเป็นตัวแทนพระรัตนตรัย ส่วนโบสถ์ก็ไม่มีหลังคา มีเสา5ต้น เพราะว่า
สุดยอดนะที่นี่เขา
ถ้าไม่มีเสานี้ก็ถือว่าไม่ใช่โบสถ์แล้วค่ะ
มีเสาลูกนิมิตด้วยอ่ะ
จึงต้องมีไว้
เขาเสานิมิตอะเขาบวชแล้วก็เผาไว้ทีหลังแล้วนี่ก็โบสถ์ด้วยนะไม่น่าเชื่อนะ
นี่แหละค่ะคือหน้าตาของเสา
นี่โบสถ์นะ
ตรงนี้เหตุผลที่โบสถ์ไม่มีหลังคา หรือ ไม่มีที่นางฟ้า
ไม่มีหลังคา ต้นไม้เป็นขวางผนัง
ติดอยู่รอบประตู โบสถ์
บางคนเดินขึ้นมาหาโบสถ์กลับลงไปบอกไม่เจอโบสถ์
หน้าต่างหรืออะไรที่ประดับตกแต่งสวยงามเหมือนวัดอื่นๆ ก็เพราะว่าโบสถ์แห่งนี้ท่านพระพุทธทาสได้สร้างเพื่อบูชาท่านพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าเราลองเดินลงไปเป็นยังไง
เพราะโบสถ์ในสมัยก่อน
ทำไมเขาสร้างเสา
ไม่จำเป็นจะต้องมีหลังคา แค่มีเสา5ต้นและมีพระพุทธรูปสีขาว
โบสถ์ บวชนาคบวชพระ
เป็นพระรัตนตรัย
ไม่บวชในป่าแบบนี้ แล้วก็มีพระประธานสีขาวรูปเดียวเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือโบสถ์อุโบสถ
ก็เสร็จแล้วค่ะ
แต่ที่เรียกว่าอุโบสถเรียกว่าโบสถ์ได้เพราะมีเขตพัทสีมานู่นมีเสากลมๆ5ต้นรอบ นี่เขตโบสถ์ บวชนาคได้เวียนเทียนได้เพราะมีเสา5ต้น
และรู้กันไหมคะ ว่าเมื่อก่อนเคยมีเศรษฐี
ไม่มีนาง
ให้เงินท่านพระพุทธทาสเพื่อให้สร้างโบสถ์แบบปกติ
สมัย
ที่พวกเราเห็นกันทุกวันนี้ด้วยนะคะ
พระพุทธ
แต่ท่านพระพุทธทาสบอกว่า
เจ้า
ให้เอาไปสร้างโรงเรียนให้เด็กเรียนหนังสือจะดีเสียกว่า
คือเศรษฐีมาถวายเงิน100 ล้านให้ท่านสร้างโบสถ์เหมือนกับโบสถ์ทั่วไป แต่ท่านบอกว่าให้เอาเงิน100 ล้านไปสร้างโรงเรียนให้เด็กเรียนหนังสือดีกว่า ฝนตกก็ไม่เจดีย์รองรับแล้ว
แล้วรู้กันไหมคะ ว่าทำไม ในเวลา เขา
เวียนเทียนก็เหมือนกันเวียนเทียนฝนก็ตก
บวชหรืออะไรต้องมาบวชที่นี่ไม่กลัวฝนตก
เดี๋ยวพาไปดู
ก็เพราะว่ามีอาคารหลังสีส้มๆอมอยู่ตรงนั้น
อาเอนี่
อาคารนั้นยังสร้างไม่เสร็จหรอกค่ะ
เป็น
แต่ว่าใช้เป็นที่หลบฝน
สมัยก่อนมันเป็นวัดนะตรงนี้มันมีเจดีย์มีอิฐแดงๆแบบนี้มีเจดีย์ปลูกฝัง โมกขพลาราม หลุดพ้นจากความทุกข์ โมกคือหลุดพ้นพละคือพลัง พลังแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ สวนโมกคือสวนป่า
นี่เขาสร้างอะไรคะแบบนี้
เขาสร้างเจดีย์สไตล์อินเดีย อาจารย์ทองสุขแกเป็นพระ ผู้กลางนะไม่รู้ภาคไหนแกมาจำพรรษาทีนี้เป็น10 พรรษาซึ่งแกมรณภาพตอนอายุประมาณสัก80ตอนมรณภาพหมอไปส่วนโมหะ25 ล้านซึ่งก็มาสร้างเจดีย์นี้ไว้ ข้างในก็มีประวัติพระพุทธเจ้าครับอาจารย์พุทธทาส
อ๋ออันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วแต่ว่ายังตกแต่ง แบบข้างในก็ทำเทไว้ ดูก็ชาวบ้าน
เขาเล่ากันว่ามีพระรูปหนึ่ง
ดูชาวบ้านต้องมาเข้ามาได้ทำแบบว่าอาจารย์จังวาดรูปด้วย
ท่าน มาจำพรรษาที่นี่
วาดมาส่งปีว่าอะไรไม่ได้ จังคนเดียว
ท่านได้บริจาคให้วัด หลังจากนั้นท่านก็ได้ละสังขาร
ลงทางนี้
ไปได้ตัวกับรอวนไปเอาที่เดิมมา ตอนนี้สูงสุดเลยของยอดเขาพุทธ วนไป
ค่ะ
จริงอย่างที่พี่กำชัยว่า เรามาสวนโมกแทบไม่รู้เลยว่า มีโบสถ์อยู่ที่ตรงนี้ เป็นโบสถ์หนึ่งเดียวในโลกจริงๆ
สายนี้
ที่มีลักษณะแบบนี้ เป็นโบสถ์สมัยพระพุทธเจ้าที่เราได้เห็นกันในปัจจุบัน
ถ้าไม่ให้สร้าง
สร้างให้
ตรงนี้
เราดูโบสถ์สวนโมกแล้วเดี๋ยวไปดูเจดีย์สไตล์อินเดียที่กำลังก่อสร้างใหม่
ต้นไม้สร้างดี ตั้ง จะไม่ให้ ทำลายต้นไม้
ตามพี่กำชัยไปเลยค่ะ
ท่านต้องไม่เด็ด
รักษา
ต้นไม้เราวิธีที่มันป่า
ธรรมชาติ
เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมข้างในอาคารหลังนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในกันบ้าง
พูดไหม
ที่จริงอาคารหลังนี้ก็น่าจะเป็นโบสถ์นั่นแหละค่ะ ในอาคารก็จะมีภาพวาด และเรื่องราวต่างๆไว้ให้เราอ่านเราชม
ตรงนี้
ตั้งกล้องเตรียมเลยนะพ่อนะ
ภายในเจดีย์สไตล์อินเดียนี้ มีภาพวาดบริเวณผนังที่สวยงาม
น้อย ต้นน้อยแต่พอตัว
มีคำกลอนเป็นคติสอนใจ
ยางแตก แต่คนเมียอยู่อยู่ได้
ของอาจารย์พุทธทาส ให้ได้อ่านและศึกษาเรียนรู้
ใหญ่ ย่อมคลุมหัว
ไม่แปลกใจที่ต้องใช้เวลานาน เนื่องจากเป็นงานที่ละเอียดอ่อน
ความแก่ พอต่อไว้
ต้องใช้ฝีมือทั้งการวาดภาพและการเขียนตัวอักษร
อย่าให้คนดัน ตั้งใจอย่าเคลิ้มใจตาม
และต้องใช้สมาธิในการทำงานมาก
เราอย่าความพยายามอย่าคร้าน อุตสาห์พยายามภารกิจ เอาเยี่ยงอย่างเพื่อนบ้านอย่าท้อทำกิน
วาด
เจดีย์สไตล์อินเดียนี้ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เป็นสถานที่ที่ควรเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ให้แล้วเสร็จค่อยมาดูกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่กำชัยที่ให้ความรู้เรื่องสวนโมกข์กับพวกเรา ทั้งเขาพุทธทอง ที่เผาร่างท่านพุทธทาส โบสถ์สวนโมกข์ และเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ